เผยโฉม Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี ดีไซน์ทรงเดียวกับ A ห้าสี่ แต่มีเฟรมโลหะนะครับลุ้นเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ลือกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นประหยัดอย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี ล่าสุดนะครับก็มีภาพโปรโมทของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากภาพโปรโมทนะครับจะเห็นในเว็บไซต์ เอ เอส Power User นะครับแสดงให้เห็นถึง Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี นะครับที่มีดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยคล้ายกับ Galaxy A ห้าสี่ อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ โดยจะมาด้วยกันทั้งหมดสี่สีได้แก่สีม่วงดำขาวนะครับแล้วก็เขียวอ่อน นอกจากนี้ยังเหมือนตัวเครื่องเฟรมโลหะด้วยนะครับ สังเกตได้จากเส้นเสาด้านข้างของตัวเครื่อง จากข่าวลือล่าสุดนะครับเชื่อว่า Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี นั้นจะใช้ชิปเซตเป็น Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับหรืออาจจะเป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง โดยจะมีหน้าจอเป็น Dynamic AMOLED หกจุดสี่ นิ้วให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus ที่ยังมาพร้อมกับค่า refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ RAM จะมี สอง แบบละหกกิกแล้วก็แปดกิกนะครับ ส่วน ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก ครับ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แบบจุกๆ กับการชาร์จที่เร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ กล้องหลังนะครับ จะให้มา สาม ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล โอ เอส กันสั่น แล้วก็มี Ultra Wide แปด ล้าน และ Telephoto สิบสอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าน้อยไปนิดนึง แปด ล้านพิกเซล ดูจากโปสเตอร์โปรโมทเนี่ยจะเห็นได้ว่า Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี นั้นจะมีการเปิดตัวให้เห็นกันภายในปีนี้ ใครที่สนใจมือถือรุ่นนี้ก็จับตารอกันได้เลย สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย